เซลล์ดูแลดีไหมคะ
ดีมากค่ะ ดีมากรวดเร็วมากค่ะ
ค่ะ
ไม่กี่วันเองค่ะ ก็มาออกเลย
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะฤกษ์งามยามดีนะคะของวันที่ เก้า นะคะ เดือนกรกฎาคมวันนี้นะคะ ลูกค้าก็มาออกรถนะคะ เป็นคันนี้เลยนะคะ สวยมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกับลูกค้ากันสักนิดนึงนะคะ ว่ารู้สึกยังไงนะคะ เห็นรถคันนี้จากช่องทางไหนและคิดยังไงกับเสรีไทยค่ะ ค่ะขออนุญาตนะคะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อแอมค่ะ
โอเคค่ะอ่าเห็นรถคันนี้จากช่องทางไหนคะ
เอ่อ พอดีเพื่อนแนะนำมาค่ะ
อ๋อเพื่อนแนะนำนะคะ แล้วก็ตัดสินใจนานไหมคะที่จะมาออกรถคันนี้
ไม่นานค่ะ
ค่ะเซลล์ดูแลดีไหมคะมีแบบว่าเอ่อถ้าสมมติว่าขอคำแนะนำหรืออะไรเนี่ยเซลล์ให้การบริการที่รวดเร็วไหมคะ
ดีมาก รวดเร็วมากค่ะ ไม่กี่วันเองค่ะ ก็มาออกเลย
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็ในเรื่องของเอกสารนะคะ ออกรถยุ่งยากไหมคะกับเสรีไทย
ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะอ่าอันนี้ลูกค้าเข้ามาดูก็คือภายในเดือนนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็แค่วันที่เก้านะคะเก้าวันตัดสินใจมารับรถเลยฤกษ์งามยามดีแบบนี้นะคะ ก็สุดท้ายน้องแพมขออวยพรนิดนึงนะคะว่าให้พี่เฮงๆรวยๆขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ